สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ คู่เอกของวันนี้ครับ ศูนย์ต่อศูนย์ครับมินตาจีเสิร์ฟยอด เสกสรรเดินมารอแล้วครับ อย่างนี้ไม่มีปัญหาครับ ศูนย์ต่อศูนย์ โอ้โหเสกสรรเจอเสิร์ฟจี้เจ้าเกยาครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ จี้เกยาเหมือนเดิมครับเปิดไม่ดีครับ เสิร์ฟได้สองแต้มติดครับ มินตาจีขอเวลานอกก่อนเลยครับ สองต่อศูนย์ครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ โอ้โหเสิร์ฟได้สามแต้มติดครับ สามต่อศูนย์ครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ ลูกออกครับ ศูนย์ต่อสามครับมินตาจีเสิร์ฟ ภูมิบะขามเปิดได้ครับเสกสรรชงขวา กระโดดเหยียบได้ดีครับ สามต่อศูนย์เสกสรรเสิร์ฟ เกยาเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับ ยังชงกลับมาได้สวยครับ ก็อยู่ที่ศูนย์ต่อสาม มินตาจีเสิร์ฟเสกสรรเปิดซ้ายได้ครับ ชงสวยอย่างนี้ไม่น่ามีปัญหาครับโอ้โหเจ้าภูมิเตะหนักหน่วงจริงครับ สามต่อศูนย์เสกสรรทับทองเสิร์ฟ กระดงเลชงห่าง แต่ยอครับภูมิประขามเกี่ยวหลังเท้าครับ ชงค่อนข้างห่างครับ ติดเกี่ยวครับ มินตาจีโอ้โห เตะยัดลำตัวเจ้าภูมิเลยครับ ศูนย์ต่อสามครับมินตาจีเสิร์ฟ เสกสรรเปิด ชงค่อนข้างห่างครับ โอ้ลูกนี้เจ้าภูมิเตะใส่เนตครับ หนึ่งต่อสามครับมินตาจีเสิร์ฟ เสกสรรยังเปิดได้ครับ โอ้โหลูกนี้ภูมิบะขามดึงใส่มินตาจีเลยครับ สามต่อหนึ่งครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ โอ้โห โอ้โหลูกนี้ออกครับ หนึ่งต่อสามครับมินตาจีเสิร์ฟ เสกสรรเปิดขวาแตกครับ มินตาจีเสิร์ฟครับ ภูมิบะขามเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับเสกสรรยังชงได้สวยครับ สามต่อสองครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ เกยาเปิดหัวได้สวยครับ สองต่อสามครับมินตาจีเสิร์ฟ พลิกเน็ตไปภูมิบะขามเปิดไม่ออกครับต้องลากเล่นเองครับ ยังโดดเหยียบเอาตัวรอดได้ครับ สามต่อสอง เสกสรรทับทองเสิร์ฟ ลูกลงครับ จังหวะเสิร์ฟเข้าช่องพอดีครับ สี่ต่อสองครับเสกสรรเสิร์ฟ ลูกดีครับมินตาจีข้องใจครับ มินตาจีขอ challenge ครับ สรุปผลการ challenge นะครับมุมกล้องไม่เห็นนะครับ
มีไหมมันส้มได้แล้วครับมีไหมมันส้ม
ก็ ยกผลประโยชน์ให้เสกสรรครับ
มีมาอีก
เพราะว่ากรรมการตัดสินแล้วครับ ห้าต่อสองครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ
ห้าต่อสองครับพี่เสกเสิร์ฟมาเปิดดี
เจยาเปิดได้สวยครับอ้าว ลูกนี้มินตาจีเตะออกไปเยอะครับ ดึงซ้ายเกินไปครับ
บุรี
หกต่อสองเสกสรรทับทองเสิร์ฟ
พี่เสกเปิดมากลางเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับ
กระดงเลเปิดไม่ดีครับโอ้โหลูกนี้ไม่ทันแล้วครับ
ได้แต้มครับ
เจ็ดต่อสองครับเสกสรรทับ
พี่เสกเนี่ย
เสกสรรทับทองเสิร์ฟ
จังครับโอ้ยก็อดีตทีมชาตินะครับ
มินตาจีเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับ
ไม่แน่นก็แตกครับ
โอ้โหลูกนี้เตะพลาดครับ แปดต่อสองครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ
เจอยู่ที่สนามพุทธบูชา
มินตาจีเปิดได้สวยครับกระดงเลชง
ไม่งอแงนะครับแต่เราก็
ได้เตะเต็มข้อบ้างแล้วครับ สองต่อแปดครับมินตาจีเสิร์ฟ
สองต่อแปดนะครับ
ภูมิบะขามยังเปิดได้ครับ
เปิดมาเตะดี เตะดีมากครับโนเตะตอนไหนครับโอ้ย
แปดต่อสองครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ
เขาไม่มีใครสู้เลยครับพี่บอยครับไม่มีใครสู้โนเต็มเลย สนามนี้ครับ
สองต่อแปดครับมินตาจีเสิร์ฟ
โนโหดมากเฮ้ยมันก็มากหน่อย
ภูมิบะขามยังเปิดได้สวยครับ
ดี ยกสวยเตะดีครับ
แปดต่อสอง
เสกเตะดี
กระดงเลแตกครับ
เป็นแต้ม
เก้าต่อสอง
กลับเดี๋ยวผมรีบกลับมาวันที่สามมารอแป๊บ
เสกสรรทับทองเสิร์ฟ
เปิดดีเปิดดี ยกมาสวยมาก
มินตาจีเตะดีครับ
นี่เตะซ้ายครับ
พี่โชค ไลฟ์สดเสร็จไปร้องเพลงที่ไหนต่อครับ
ไลฟ์สดเสร็จเดี๋ยวน่าจะกลับไป
ไป ร้องเพลงที่ไหนต่อ
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์อ๋อโอเคครับ
ใช่ครับมีงาน
สองต่อเก้ามินตาจีเสิร์ฟ
เปิดมาพี่เสกเปิดซ้าย
เสกสรรเปิดขวาได้ครับ
ขวาโอ้ลากครับลูกนี้โอ้ย
เล่นเองครับ เปลี่ยนมาเป็นเจ้าภูมิบะขามเสิร์ฟบ้างครับเก้าต่อสอง
จังหวะเสิร์ฟบ้างครับ ครับเก้าต่อสองครับ
ภูมิบะขาม
หวดหลังเท้าไปออก
เสิร์ฟ ลุกออกครับ สองต่อเก้าครับมินตาจีเสิร์ฟ
มาแล้วครับ ดีเสิร์ฟยอพี่เสก
เสกสรรเปิดลูกแรกได้สวยครับอย่างนี้ไม่น่ามีปัญหาครับ
ยกมาดี เตะดีครับ มันเมืองอยู่บุรีรัมย์ครับชัดเจนสุดยอดครับ
เก้าต่อสองครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ
มินตาจีวีโอ
มินตาจียังเปิดหัวได้ครับ
แพ้ครับก็ไม่แน่นะครับ ร้อยครับสี่ร้อย
ภูมิบะขามเปิดไม่ดีครับเสกสรรไล่ชงค่อนข้างต่ำ
ดีพี่ภูมิเตะดีครับ
แต่ว่าเจ้าภูมิยังเตะแก้ไขได้ดีครับ
โทษครับ
เสกสรรทับทองเสิร์ฟครับ เก้าต่อสอง
เก้าต่อสองนะครับพี่เสกเสิร์ฟไปไหนครับ
เสกเสิร์ฟ
เสกเสิร์ฟไปดี
กระดงเลแตกครับ เสกสรรทับทองเสิร์ฟ
มาเปิดดีต้องลากแล้วครับ
กระดง บินตาจีลากเองครับ เกือบติดเกี่ยวเสกสรรครับ สองต่อสิบ
สองต่อสิบ
มินตาจีเสิร์ฟยอดครับเสกสรรเปิดหลังเท้าสบายครับ
ยกมาดี
โอ้โหอย่างนี้ไม่มีปัญหาครับ สิบต่อสองเสกสรรทับทองเสิร์ฟ
ดี
กระดงเลแตกครับ วันนี้ลูกเกมของทางด้านมินตาจีกระดงเลนี้ดู เฉยเฉยไปครับ สิบเอ็ด
สิบเอ็ดต่อสอง
ต่อสอง
แต้มเดียวครับ
เสกสรรทับทองเสิร์ฟ เสิร์ฟยอดครับ
ดี ยกดี ดี
สองต่อสิบเอ็ดครับมินตาจีเสิร์ฟ
กำลังใจให้เพจตะกร้อขุนโจรครับ
เสกสรรเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับ
ยกไล่มาได้พี่ภูมิเตะไม่มีปัญหาครับ
โอ้โห เจ้าภูมินี้ร่างกายฟิตมากครับ สิบเอ็ดต่อสองเสกสรรเสิร์ฟ มินตาจีเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับกระดงเลยังชงกลับมาได้ครับ ลูกนี้เตะฉีกดีครับ สองต่อสิบเอ็ดมินตาจีเสิร์ฟ
สองต่อสิบเอ็ด จีเสิร์ฟมา
ไม่ข้ามครับ สิบเอ็ดต่อสองเสกสรรเสิร์ฟ เกยาเปิดได้ครับ
ยกดี
เอาติดเกี่ยวเจ้าภูมิครับอย่างนี้จะเหลือแล้วครับ เอากลับไปคืนทันควันครับ ลูกเดียวเกมครับสกอร์ค่อนข้างขาดครับสิบสองต่อสอง
สิบสองต่อสองเสิร์ฟไปไหนครับ
เสกสรรเสิร์ฟ ทิ้งเน็ตไปจบเกมครับ
ม้วนเดียวเลยครับ
เออครับจบเกมแล้วทั้งคู่ก็ ยกมือขอโทษขอโพยกันครับ สรุปผลการแข่งขันครับ เสกสรรทับทองกับเจ้าภูมิบะขามเอาชนะไปขาดลอยครับสิบสามต่อสอง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ